สุกแล้วพี่น้อง บักผีผ่วนพี่น้อง ผลไม้ป่าบ้านเฮา ของแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ผลไม้ของแซ่บพี่น้อง สุกแล้วนี่ ได้กินแล้ว ได้กินแล้ว อันนี้หน่วยน้อยพี่น้อง ถ้าหน่วยน้อยมันจะบ่ไข่แซ่บเนาะ มันจะออกส้มๆ พี่น้อง มันจะบ่ไข่หวาน สู้หน่วยใหญ่บ่ได้ พี่น้อง อันนี้จะเป็นดอกผีผ่วนเนาะ ดอกผีผ่วน ดอกนมงัวพี่น้อง นี่ เต็มต้นเลยดอกเขา หน่วยนี่แบบกำลังจะสุกพี่น้อง บักผีผ่วน อันนี้แบบกำลังจะสุกพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อันนี้ นี่ อันนี้แบบพวงใหญ่เลยพี่น้อง พวงใหญ่เลย พวงใหญ่ๆ เลย มีเยอะแยะเลยพี่น้อง เยอะแยะเลย